a a t a a t นะคะ at at นะคะ b อันนี้ก็ได้ไปแล้วเนาะ at at เราก็ผสมเลยนะคะ b at b at bat bat นะคะk at k at ไปเลยนะ cat นะ ตัว F นะคะตัว F at at fat fat at hat hat mat at at นะคะ at หรือใครจะออกเป็นเนอะเนอะก็ได้นะ ลิ้นแตะไปด้านบนนะคะแล้วก็เอาเสียงออกจมูกนะเอาเสียงเอ็นเสียงออกจมูก at at นะ at net net นะคะp at p at pat pat นะคะ r ตัว r นะคะใครยังออกเสียงตัว r ไม่ได้ ใครยังออกเสียงไม่ได้นะคะเนาะ พิมพ์ตัว R มานะคะใครยังออกเสียงตัว R ไม่ได้นะพิมพ์ตัว R มาจะได้รู้เนาะ จะได้แบบอธิบายแบบละเอียดนะแต่ถ้ามีคนออกเสียงได้แล้วนะก็จะไปแบบไวๆเสียง R มันจะออกได้สองแบบนะคะออกได้สองแบบเนาะกระดก ลิ้นนะคะกระดกขึ้นนะคะแล้วก็ w w อย่าให้ลิ้นนะคะแตะส่วนใดในปากนะคะ w w w นะคะ w w w โอเคไหมนะคะR at R at R at rat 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 นะคะ at set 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 นะคะ นะคะ ตัว V นะคะตัว V ตัว V นะฟันบนนะคะฟันบนจิกลงฟันด้านล่างนะออกเสียงเป็น V V V นะคะก็ at V at นะคะ vat vat at bat cat fat hat mat net pat rat แล้วก็ sat sat นะคะ fat vat เป็นแบบนี้นะคะ v vat นะคะไม่ใช่วอแหวนนะคะอย่าไปเทียบกับวอแหวนเป็นแวดแวดแบบนี้ไม่ใช่นะคะแวดแวดปากกลมๆแบบนี้ไม่ใช่นะ เวลาเราให้ดูปากเราสังเกตปากเราเนาะเป็นวอแหวนแวดแวดแบบนี้ไม่ใช่ต้องเป็นแวดแบบปากจีบๆแบบนี้ แวดแวดแวดแบบนี้นะคะเนาะเขาถึงจะฟังรู้เรื่องนะคะ x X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  นะคะเสียง X นะคะ X จะมีสองเสียงนะ K กับ S S สิงคโปร์นะคะเนาะเวลาออกเสียง k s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  นะคะรวมกันนะเป็นอะไรคะ k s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  นะคะ k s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  มีสองเสียงแบบไวๆนะไวๆเวลาเขารวมกัน k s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  F นะคะหรือว่าจะเป็นเฟอก็แล้วแต่เนาะนะคะ แต่ครูก็ถนัดแบบ แบบลมนะคะเนาะแอ อะ เสียง X ยังไงคะ x x x นะคะ fax fax นะคะ fax fax นะคะเนาะ L นะคะ L L แบบเป็นธรรมชาตินะ เอาแบบเป็นธรรมชาตินะ O O O นะคะ ลิ้นแตะขึ้นไป ลิ้นแตะขึ้นไปนะคะ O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  X X นะ เสียง X X X นะคะก็เป็นอะไรคะจาก fax fax ก็ไล่มาเลยนะ lex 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 นะคะm m นะคะหรือจะ m m ก็ได้นะ m x m x นะคะ max max อันนี้ก็ t t t เสียงตัว T เป็น t t t นะคะ ไม่เถอะนะ ไม่เถอะนะถ้าแบบเผลอเป็นเถอะก็ให้คำนึงว่าเป็น t t t นะคะเบาๆนะคะ x x นะคะก็เป็นอะไรคะ tax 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 นะคะโอเคเนาะนะคะ อันนี้เสียงท้ายเนาะ เสียงท้ายเขาจะเหมือนกันหมดเลย จะต่างกันข้างหน้า อันนี้ก็จะผันง่ายนะคะ จะผันง่ายเพราะข้างหลังเหมือนกันหมด เหมือนเวลาเราสะกดภาษาไทยอ่ะกอเอมอเกม คอเอมอเคม นอเอมอเนม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกัน อันนี้ก็ x นะคะ x นะคะรวมกันก็เป็น fax fax นะคะ lax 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 นะคะก็ max max นะคะ แล้วสุดท้ายก็เป็น tax tax นะคะเนาะ S นะคะ เยตัว Y นะคะก็เยเย S นะคะเป็นอะไรคะ yes yes นะคะอันนี้ก็ j j a z นะคะ j a z นะคะเนาะนะคะ jazz นะคะ jazz นะคะ jazz นะคะโอเคไหม jazz นะคะเป็นดนตรี jazz ก็ได้นะ jazz นะคะเนาะโอเคนะอะอะอืมอะอะอืมนะคะ and and นะคะ d d นะเพิ่มเสียง d เข้าไป and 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 นะคะเนาะอันนี้เหมือนกัน b n b n band band นะคะ เสียงดืเข้าไปก็เป็น band band นะตัว D ก็เสียงดึดึหน่อยๆนะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะ ตัว H ก็นะคะ and and นะคะ เป็น hand hand แล้วก็เพิ่ม d เข้าไปนะคะ เป็น hand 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 นะคะอันนี้ก็เหมือนกัน o o n n นะคะ o n land นะคะ land แล้วก็เพิ่มอะไรคะ d เข้าไป land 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 นะคะs n s n นะคะ sand sand นะคะ แล้วก็ d d นะคะ ก็เป็น sand นะคะ sand โอเคไหมนะคะ ลืมตัว d นะคะ and นะคะ band นะคะ hand นะคะ land นะคะ แล้วก็ sand นะคะ โอเคไหม at bat cat fat นะคะ hat mat net นะคะ pet rat นะคะ rat นะคะ sat แล้วก็ vet vet นะคะ vet ลงท้ายด้วยตัว T ก็มี t t นะ set rat นะคะ x x x นะคะแล้วก็เป็น fax fax นะคะแล้วก็ lax lax เสียงข้างหลังข้างหลังนะคะ เป็น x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  เนาะ x นะก็เป็น max max นะแล้วก็ tax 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 นะคะอันนี้ก็เป็น as as นะคะ as อันนี้ก็เป็นอะไรคะ yes yes นะมีเสียงแบบ z jazz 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 and and จะเป็น and ก็ได้ and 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 นะคะ band นะคะ hand land sand นะคะเนาะ